เอาละครับ นี่ก็เป็นอีกเรื่องครับ แต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องดีๆนะครับ ของตำรวจ เขาเรียกว่าสภ.เมืองชุมพรนะครับ ได้ร่วมกับหลายหน่วยงานนะครับ มีการเปิดโครงการสวมหมวกนิรภัย 100% เพื่อนะครับป้องกันนะครับอุบัติเหตุนะครับในการขับขี่รถจักรยานยนต์บนท้องถนนครับครับท่านผู้ชมครับไปดูกันอีกเรื่องหนึ่งครับ นี่ต้องบอกว่าตำรวจของสภ.เมืองชุมพรนะครับ ร่วมกับหลายหน่วยงานครับ เปิดโครงการนะครับ สวมหมวกนิรภัย 100% นะครับ เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่รถจักรยานยนต์บนท้องถนนครับ ไปดูกับเหตุการณ์นี้ครับที่สถานีตำรวจภูธรเมืองชุมพรนะครับ พันตำรวจเอกชัยฤทธิ์นะครับศรีวลีรัตน์นะครับ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรครับ ได้เป็นให้เกียรติเป็นประธานในโครงการสวมหมวกนิรภัย 100% ของสถานีตำรวจภูธรเมืองชุมพร ร่วมกับหน่วยงานต่างๆนะครับ ในการจัดกิจกรรมในวันนี้ โดยทางด้านพันตำรวจโทนะครับปตินันนะครับ จัน หนองไซนะครับ รองสารวัตรจราจรของสภ.เมืองชุมพรครับ ได้บอกอย่างนี้เลยครับว่าโครงการดังกล่าวเนี่ยนะครับ เป็นโครงการสวมหมวกนิรภัย 100% ของสภ.เมืองชุมพรนะครับ จากข้อมูลปัจจุบันเนี่ยอุบัติเหตุบนท้องถนนที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดความเสียหายมากมายนะครับ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะสูงขึ้น โดยนะครับสังเกตนะครับจากปัจจัยหลาย ๆ ปัจจัย ปัจจัยหนึ่งก็คือคนนั่นเองปัจจัยที่หนึ่งก็คือคนซึ่งมีพฤติกรรมเนี่ยในการขับขี่ของตัวเองนะครับ และก็2ก็คือรถหรือว่ายานพาหนะที่ใช้ 3 รถหรือถนนหรือสิ่งแวดล้อมนะครับ ซึ่งเป็นปัจจัยเหล่านี้สร้างความเสียหายในชีวิตและก็ทรัพย์สินเป็นจำนวนมากตนประเมินนะครับค่าไม่ได้เลยทีเดียว โดยเฉพาะความเสียหายนะครับที่เกิดจากอุบัติเหตุจากการขับขี่รถจักรยานยนต์บนท้องถนนในเขตนะครับ ชุมชนหรือหมู่บ้านเนี่ยมีแนวโน้มที่จะสูงขึ้น เพราะว่ายานพาหนะนิยมใช้ในชีวิตประจำวันนั่นเองนะครับทางด้านงานจราจรของสภ.เมืองชุมพรนะครับ ได้จึงมีมาตรการและก็หน่วยงานนะครับ มีการบังคับใช้กฎหมาย และก็ตระหนักถึงความปลอดภัยของผู้ขับขี่นะครับ ด้วยการนะไม่ว่าจะเป็นคนขับขี่ผู้โดยสารรถจักรยานยนต์ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยพบเห็นว่าไม่สวมใส่หมวกนิรภัยขณะขับขี่นะครับ อยู่เสมอๆนะครับ แล้วก็เห็นว่าการจัดโครงการรณรงค์การสวมหมวกนิรภัยเนี่ยจะช่วยลดนะครับความเสียหายจากการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนเพื่อสร้างจิตสำนึกและก็วินัยในการใช้รถใช้ถนนนะครับ ทางด้านพันตำรวจเอกชัยฤทธิ์นะครับ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรนะครับ ก็ได้เปิดเผยอย่างนี้ครับว่ารู้สึกนะครับยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้รับเกียรติเนี่ยมาเป็นประธานในพิธีปล่อยขบวนรณรงค์ตามโครงการสวมหมวกนิรภัย 100% ของสภ.เมืองชุมพรนะครับในครั้งนี้ และก็ทราบดีว่าปัจจุบันเนี่ยอุบัติเหตุเนี่ยบนท้องถนนเนี่ยเกิดขึ้นแล้วมันเกิดความสูญเสียต่อชีวิตและก็ทรัพย์สิน และก็ถึงนะครับกับเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจเป็นอย่างมากนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเกิดกับผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์โดยเฉพาะนะครับผู้ที่ไม่สวมใส่หมวกนิรภัยนั่นเองนะครับเราก็จะเห็นกันนะครับว่าเมื่อเกิดอุบัติเหตุแล้วคุณขับรถจักรยานยนต์เนี่ยเขาเรียกว่านะครับเนื้อหุ้มเหล็กไม่ใช่เหล็กหุ้มเนื้อนะครับเพราะฉะนั้นการสวมใส่หมวกนิรภัยหรือหมวกกันน็อกเนี่ยจะช่วยลดนะครับการเกิดอุบัติเหตุไม่ถึงชีวิตก็มีนะครับแต่ว่าต้องใช้หมวกกันน็อกที่มีมอก.ด้วยนะครับเป็นความปลอดภัยนะครับและนี่ก็เป็นการกระตุ้นเตือนนะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับก็หลายๆคนก็อาจจะหันมาใช้รถจักรยานยนต์นะครับจึงได้มีการรณรงค์นะครับกับตรงนี้ไว้นะครับก็เพราะฉะนั้นเวลาขับขี่รถจักรยานยนต์ไม่ว่าจะเป็นคนขับคนซ้อนนะครับก็ควรจะสวมใส่หมวกกันน็อกเราจะเห็นนะครับว่าที่จังหวัดชุมพรนะครับจะเป็นจังหวัดแรกที่มีการสวมหมวกกันน็อก 100%